นี่คือ บัสซิ่งไทยแลนด์ รายการวาไรตี้ท่องเที่ยวที่จะพาศิลปิน T-Pop หน้าใหม่ จากรายการ 789 Survival
และนี่คือ 789 Debut Group ของพวกเราครับ 7 8 9 Because of you I shine สวัสดีครับ พวกเรา BUS
กับการออกไปซิ่งทางไกลด้วยกันเป็นครั้งแรก
ออกรถได้นะครับพี่
ออกเดินทางกันต่อนะครับ
ไปเว้ย Let's go วงบัสทั้ง 12 คนจะต้องไปทำความรู้จักกับประเทศไทยให้มากขึ้น
ใส่อะไร ใส่หมูใส่หมู
ผ่านมุมมองของเด็กผู้ชาย 12 คน ที่จะชวนไปเที่ยว 6 จังหวัดในภาคใต้ ภูเก็ต สุราษฎร์ธานี ตรัง พังงา นครศรีธรรมราช และกระบี่
โอ้ สวยมากอ่ะ
เที่ยวไปในที่ที่ไม่เคยไป
ได้เป็นคนของเธอนั้นมันคงเฟี้ยว
พบผู้คนใหม่ๆ ที่ไม่เคยรู้จัก
ใครที่ว่างอยู่ไปดูได้นะ
พร้อมด้วยภารกิจหลากรสชาติ
เป็นความทรงจำที่เราจะไม่มีทางลืมไปตลอดชีวิตทั้งหมดได้เลย
เตรียมตัวออกไปซิ่งพร้อมกันกับ บัสซิ่งไทยแลนด์
เชื่อว่า member ทั้ง12คนเนี่ยน่าจะไม่ยอมกันแน่ๆครับเพราะนี่คือการแข่งขันแล้วครับ
ผมยอม
นะเอา
ผมยอมแค่ใจคุณเท่านั้นแหละแต่ใจผมตัวเองผมไม่ยอม
ทุกวันอาทิตย์เวลา 5 ทุ่ม 15 เริ่ม 30 มิถุนายนนี้ ทาง Aurora TV HD ช่อง 17